สวัสดีค่ะ พี่อ้อยจะมาทำบะหมี่แห้งนะคะ ทำเป็นมังสวิรัติเนาะ ก็ ให้ลูกซื้อบะหมี่จากเมืองทองนะคะ เป็นบะหมี่เส้นเล็กเนาะ ลวกเส้นก่อนนะคะ ถ้าเป็นตัวพี่อ้อยทานเนาะ พี่อ้อยชอบเป็นบะหมี่เส้นแบนเนาะ พี่อ้อยว่าเส้นแบนจะอร่อยกว่า ตัวเส้นเล็กนะคะ แป้งเขาจะเยอะนะคะ ต้องล้างน้ำออกนะคะ พอลวกเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างน้ำเย็นนะ ลวกเสร็จแล้วก็ไปนอกน้ำเย็นนะคะ เพื่อล้างแป้งออกนะ ไม่งั้นตัวแป้งเขาจะเยอะมาก จะบอกว่าที่เยอะเพราะว่าทำให้ลูกชายนะคะ ใส่ซอสนะคะ ใส่แทนซีอิ๊วเลยเนาะ ปังไฉ่ค่ะ มันกระเทียมเจียว เพราะว่า เดี๋ยวกระเทียมเจียวจะโรยข้างหน้าเนาะ ทำทานง่ายๆนะคะ ซื้อ อ่า เราเตรียมเครื่องไว้ในบ้านเนาะ ที่ส่วนใหญ่พี่อ้อยจะทำทานเองนะคะ เพราะว่าตัวพี่อ้อยกับลูกเนี่ยทานมังนะคะ ทานมังทานเจนะคะ ของทุกอย่างเราก็เลยต้องเตรียมไว้นะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้น อ่า ลูกชิ้นเห็ดหอมเนาะ เมื่อกี้ลวกเอาไว้ ใส่เยอะเขาก็บ่นนะบอกแม่เขาไม่ค่อยชอบ คือบอกตรงๆนะคะ สมัยก่อนแรกๆเลยนะคะ ที่พี่อ้อยอ่าเริ่มเริ่มมาทานทานเจหรือว่าทานมังเนาะช่วงนั้นนะคะ เป็นอะไรที่แบบเห็ดหอมเนี่ยจะต้องมา เห็ดหอมต้องมาต้องเน้นเครื่องเน้นอะไรสารพัดนะคะ ตอนหลังๆแบบพอเราทานนานเข้านานเข้านะคะ ของทุกอย่างเหมือนกับไม่จำเป็นเนาะก็กลายเป็นของอร่อยก็เลยกลายเป็น ความเบื่อเข้ามาแทนที่นะคะ ไม่เบื่อถั่วลิสงนะคะพี่อ้อยก็จะใส่ถุงทุบเหมือนเดิมนะคะ อย่างที่พี่อ้อยเคยทำ แต่ก่อนนี้เนาะ ก็ถั่วพี่อ้อยจะคั่วไว้ทีเยอะๆเลยนะคะ เวลาเราใช้ เราก็จะนำมาทุบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ แค่นี้เอง แค่กระเทียมเจียวทำเอาไว้ ทำใส่ขวดไว้นะคะ ตังไฉ่ก็ซื้อเป็นถุงใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ใส่ขวดไว้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างจะต้อง มีในบ้านนะคะ พวกลูกชิ้นพวกอะไรพี่อ้อยเคยทำคลิปให้ดูอ่าตู้เก็บเสบียงพี่อ้อยแล้วเนาะ ว่าที่บ้านจะมีตู้สองใบ อีกใบหนึ่งจะไว้ของอ่าของเจ อีกใบหนึ่งก็จะไว้ของคาว ซึ่งเป็นพวกหมูพวกไก่กุ้งอะไรพวกนั้นนะคะ จะเป็นของลูกสะใภ้เนาะ พี่อ้อยก็จะให้ลูกทานน้ำตาลหญ้าหวานเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อ่าเขา ทานพวกขนมเค้กพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ ช่วงที่เขาทำงานอยู่ที่ ที่ทำงานเขาเนาะ ก็ช่วงนี้อยู่บ้านเราก็ต้องดูแลสุขภาพให้เขาหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยเสร็จแล้วนะคะ บะหมี่แห้ง ลูกชิ้นเห็ดหอมนะคะ ใส่มะนาวเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างก็ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยเนาะ ก็ฝากช่องหลานชายพี่อ้อยวางคลิปไว้ ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ